โอเค สวัสดีครับ วันนี้ฮานอยนะ <laughs> เมื่อวานมีคนบอกว่าขอฮานอยแยกรอบด้วยนะครับ เดี๋ยว จะพิมพ์ทำให้นะ แต่ว่าก็จะวางให้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ ก็คือว่า ทั้งตามทุกรอบกับแยกรอบนะครับ แต่วันนี้จะแยก ฮานอยเพิ่มไม่ใช่ดิไม่ได้แยกคือ เพิ่มฮานอย 3D เข้าไปด้วย ไม่ใช่ 3D อะไรนะ 4D เหรอ น่าจะ 4D เนาะฮานอย 4D เข้าไปด้วยนะครับ เท่ากับว่าฮานอยเป็น4รอบ นะครับ แยกรอบด้วยนะครับ สำหรับคนที่เล่นนะ เริ่มเนาะ <laughs> พอเห็นหน้าตัวเองทีไรนี่เขินทุกทีเลยอ่ะ พูดไม่ค่อยออกนะครับฮานอยนะครับฮานอย วันที่3 กันยานะครับ63เนาะปากกา ฮานอยวันนี้นะครับ เอาตามทุกรอบก่อนนะครับแล้วค่อยแยกรอบนะครับ ตามทุกรอบ4รอบเลยนะ ก็คือมี ตามทุกรอบนะ อันนี้สูตรตามทุกรอบนะครับ เดี๋ยวแยกรอบเดี๋ยวพิมพ์ทำให้ท้ายๆเนาะมองเห็นไหมอ่ะ ขอโทษที อ่ะตามทุกรอบ อันนี้สูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่งฟังดีๆนะ ฟังดีๆนะมี ฮานอยพิเศษใช่ไหมครับ แล้วก็ ฮานอยปกติใช่ไหม ต่อมาเป็นฮานอย VIP นะ แล้วก็ ฮานอย อันนี้นะ4รอบนะครับ1 2 3 4นะใช้สูตรนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้จะเขียนให้เล็กๆแล้วกันจะได้ไม่ต้องใช้แบบโอ้โหเยอะแยะอะไรมากมายกับกระดาษ <laughs> นะ <laughs> เราเล่นนะครับ อันนี้ตาม4รอบเลยนะ เป็นเด่น เด่นนะครับ27เนาะ ก็จะมี25 26 28 29นะครับแล้วก็7 0 7 1 7 3 7 4ดูตัวนี้ดีๆนะดูตัวนี้ดีๆนะครับมันมีตัวกันด้วยนะ จะทำยังไงไม่ให้ต้องขยับดี นะครับร้อยบน ร้อยบนของภีมนะครับจะมี ขยับนะขออนุญาตขยับนะร้อยบนของภีมมี4 3 8นะครับ ภีมขอตัด8ไปเลยเนาะ นะครับเป็น3กับ4นะครับเป็นร้อยบนนะครับ เป็นร้อยบนนะ <laughs> งงไหมอ่ะไม่งงหรอกมั้ง ร้อยบนตามทุกรอบนะครับเข้าแล้วหยุดนะ สำหรับ สี่รอบนี้นะ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ฮานอย 4D ใช่ปะเขาเรียกอย่างนี้ปะฮานอย 4D เนาะส่วนตัวนี้เนี่ยของภีมนะครับจะมีตัวกันมันคือตัวกันนะคนที่ติดตามภีมบ่อยๆเนี่ยเนาะก็จะรู้ว่าตัวกันของภีมจะเป็นอะไรมันจะมี55นะครับมันอาจจะเยอะไปหน่อยแต่เข้าใจคำว่าตัวกันไหมตัวกันนะครับตัวกันนะ <laughs> ผมไม่ได้ด่านะตัวกันนะครับมี66นะ88นะครับ99ละกัน27 77เข้าไปด้วยนะครับอันนี้คือเด่นใช่ไหม เอาไปใส่3ตัวเนาะนะครับ วันนี้วันอะไรนะวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมครับพฤหัส ภีมว่าตัด7ออกไปเลยนะครับ เพราะ7เป็นกาลีกับวันพฤหัสนะ ก็ไม่รู้แล้วแต่คนชอบภีมแค่พูดเฉยๆนะครับเนาะก็เดี๋ยวลองดูเอาแล้วก็ส่วนตัวนี้ภีมว่าน่าจะมานะครับเขาเป็นทั้งคู่มิตรและทั้งคู่ศัตรูนะครับ ถามว่าเล่นยากไหมภีมให้ตัว2กับตัวกันน่ะ มีโอกาสมาเยอะกว่านะครับสำหรับคนที่ตามทุกรอบนะให้เน้น2เป็นหลักนะครับ แล้วก็ส่วนร้อยบนเนี่ยจะมี4กับ3โอกาสมาทั้งคู่เลยก็ลองดูเอาไม่น่ายากหรอกวันนี้นะ อาจจะมีสิทธิ์3ตัวด้วยนะ สำหรับคนที่ตามทุกรอบนะครับอันนี้คือสูตรตามทุกรอบนะ <laughs> ไม่ใช่ ตามทุกรอบนะครับโอเคนะเดี๋ยวแยกรอบเนี่ยทีมจะทำต่อให้ละ ต่อไปนะครับทีมลงเป็นคลิปเดียวเลยนะขออนุญาตลงเป็นคลิปเดียวเลยนะครับ แยกรอบเนี่ยภีมจะให้เป็นเด่นตัวเดียวนะครับ เนาะ สำหรับคนที่ชอบเนาะชอบความเสี่ยงสูงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ เดี๋ยวทำให้ถ้าอยากได้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวภีมทำให้ <laughs> ฮานอยนะครับฮานอยฮานอยพิเศษนะ ฮานอยพิเศษนะครับ อันนี้รอบพิเศษเนาะไม่เป็นไรเนาะเห็นอยู่เนาะ ถ้าฟังจะเห็นนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ถ้าฟังจะเห็นเนาะคือมันตกกล้องนิดนึงอ่ะฮานอยพิเศษวันนี้นะ มี ต้องเขียนวันที่ให้ดูไหม เขียนกันอะ เด่นนะครับพิมพ์ได้4นะครับ4เจาะ4 9 4 1สูตรแข่งไปเลยพูดกันไปเลยเจาะกันไปเลยไม่เข้าก็คือไม่เข้าเลยอย่างเงี้ย ง่ายดีเนาะไม่ต้องอะไรให้มันเวอร์นะครับ เจาะพีมี5ตัวนะ วิ่งบนลูดล่างนะครับ ส่วน3ตัวเนี่ยของพีมได้ ต้องเขียนไอ้นี่ไหมอ่ะเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะขออนุญาตเขียนตัวเล็กๆตรงนี้แล้วกันเนาะ049ครับ041 042 044 046นะครับ3ตัวของพิมพ์นะฮานอยพิเศษนะ รอบที่1แล้วนะ ต่อไปเป็น ฮานอยปกตินะครับ เขียนแนวนี้ดีกว่าท่าทางจะง่ายกว่า ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติ3963นะครับ ถ้าเกิดมันเยอะไปอ่ะเชิญช่องอื่นนะครับ ขอโทษนะที่พูดแบบนี้นะ เราเล่นหยอกเล่นแหมเดี๋ยวจะแบบเหงากัน เด่นฮานอยปกตินะครับ ได้5นะครับเจาะ57 50 54 59นะครับกัน55 25นะครับเจาะของพีมตัวนี้มี1 2 2 3 4 5 6 6ตัวนะ5นะ5ตัวนี้โหลดบนและล่างนะครับ3ตัวของพีมเซต5นี้ก็จะมี517 175 150 154สำหรับคนที่ชอบเล่นแบบว่า อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ วิ่งบนลุดล่างเหรอ ประมาณนั้นอะ จะชอบเลขตัวเดียวแต่เลขตัวเดียวผมบอกเลยมันคิดยากเหมือนกันนะ แล้วมันก็ยากด้วยที่มันจะแม่นอะผมจะบอกให้ แต่ไม่เป็นไรครับอยากได้ผมจัดให้ พิมพ์จัดให้หมดแหละพิมพ์ใจดีพิมพ์ไม่ว่าหรอก นะครับ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือฮานอยปกตินะ อีก2รอบนะครับฮานอยนะรอแป๊บนึง <laughs> คลิปมันจะนานไหม นานไม่เป็นไรหรอกเนาะทำให้ทุกคนได้เงินนะเนาะ ได้เงินหรือเสียเงินก็ไม่รู้แต่พิมพ์ว่าพิมพ์น่าจะให้เงินมาได้เยอะเหมือนกันแหละ เห็นคนติดตามมาหลายรอบแล้วเนาะ ก็ยินดีขอบคุณแล้วกันนะครับที่ ยังติดตามอยู่นะแต่จริงๆแล้วพิมพ์ก็มีสอบเหมือนกันนะ พิมพ์ก็อ่านหนังสืออยู่นะ <laughs> แต่ก็ต้องมาทำให้ก่อนนะเนาะ ต่อไปเป็นฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP นะวันที่ 30963นะครับวันนี้ ได้เด่น8พิมพ์อยากรู้นิดนึงก็คือว่าสำหรับคนที่ฟังถึงตอนนี้นะครับไม่ใช่ว่ากดไปที่ ท้ายคลิปแล้วก็ดูเลขแล้วก็จบเลยไม่ใช่นะพิมพ์ขอถามคนที่กำลังดูอยู่นะตอนนี้คือมีคนสนใจเล่นตัว4ตัวไหมมีคนใช้4ตัวไหมมีคนเล่น4ตัวไหมถ้ามีเดี๋ยวพิมพ์จะลงให้ นะครับลงไว้ใต้คลิปนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวพิมพ์จะทำให้นะครับถ้าเกิดว่ามีคนเล่น4ตัวนะ เนาะ <coughs> อ่ะมาดูต่อฮานอย VIP เด่นได้8นะครับ86 89นะ87 85 82 88นะครับตัวนี้ตัวกันนะ แต่เจาะเน้นคือมี เจาะเน้นเนี่ยมีแค่89 87 85นะครับตัวนี้ก็เป็นเด่นตัวการไปตัวหนึ่งละกันส่วนร้อยบนของฮานอย VIP เนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะพิมพ์เจาะให้แล้วไม่ต้องไม่บอกละกันว่ามันเป็นตัวอะไร7 8 6 7 8 9 7 8 7มองเห็นไหม7 8 7 7 8 9 7 8 5 8 5นะครับแล้วก็7 8 2 7 8 8นะครับฮานอย VIP นะจ๊ะ เจาะแค่นี้พอจ้าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนาะ <laughs> ไม่ได้มั่วนะพี่ไม่มั่วนะลองดูเอาละกันว่ามันจะมาหรือเปล่า ให้ดูก่อนวันนี้ทำให้ดูก่อน เดี๋ยวเสียชื่อแชมป์ว้าไม่ใช่ล้อเล่น แชมป์เมื่อ10 ปีที่แล้ว เอาดูทีดีนะครับฮานอย ฟังดีๆช่วยกรุณาเปิดหูฟังดีๆว่าตอนนี้ทำฮานอยรอบอะไรอยู่ นะครับ 4D นะ 4D นะครับ 4D อ่านออกเนาะ 4D นะ จะโดนแบนไหมเนี่ยพูดจาแบบโอ๊ย ช่างแบบ ดุดันซะเหลือเกิน วันนี้นะครับ3แล้วก็63นะครับ เด่นของพีมได้4 4นะ เจาะ46 45 40 24 44กันนะครับ แล้วก็49นะครับ3ตัวเป็น ชอบตัวอะไร พิมพ์ขอเป็น8นะครับ8 4 6สวยจัง8 4 5 8 4 0 8 2 4อันนี้กันเนาะ8 4 4กันใช่ไหม8 4 9นะครับ เนาะตัวนี้นะที่น่าเน้น นะครับ จบแล้ว โอเคสำหรับฮานอยวันนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวภีมจะรีบไปทำหวยลาวต่อเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผิดพลาดประการใดๆขออภัยทั่วกันนะครับขอให้โชคดีวันนี้นะสำหรับคนที่เล่น4ตัว อย่าลืมนะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับของภีมนะแล้วก็บอกว่าอยากได้4ตัวเหมือนกันก็เดี๋ยวภีมจะทำให้แล้วกันนะครับ มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะหวยอย่าคิดมากนะครับ ส่วนต้องสรุปไหมเนี่ยไม่ต้องสรุปเนาะ สูตรที่ให้ไปตามทุกรอบเนี่ยเข้าแล้วหยุดนะครับไม่ว่าจะสูตรไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะคุณจะตามท่านอาจารย์ท่านไหนก็แล้วแต่ ขอให้ มีความระมัดระวังในการแบบ เล่นนิดนึงเพราะว่าเนาะก็รู้ๆกันอยู่ว่าการมันไม่ใช่การพนันสิวะเขาเรียกว่าอะไรหวยหรือฉลากกินแบ่งเนี่ย คือมันก็อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร high risk high return เนาะ ได้แล้วควรหยุดนะครับสำหรับต่อวันนะและอีกอย่างเขามีทุกวันนะ คุณจะเล่นแบบโอ้โหบ้านแตกเลยเหรอคุณจะเล่นแบบเฮ้ย เราต้องเล่นวันนี้ให้ได้10 ล้านอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไหม มันไม่ใช่นะครับถ้าคุณเล่นแบบนั้นนะแสดงว่าคุณนี้ เข้าเส้นแล้วนะครับผมจะบอกให้ดูไว้เป็นแนวทางผมอยากให้คิดเยอะๆเวลาเล่นนะว่า เล่นควรมีสติอย่าใช้อารมณ์เล่นนะครับถ้าใช้อารมณ์เล่นมันจะพังพินาศหมดเนาะโอเคไปแล้วไปจริงๆแล้วโอเคบ๊ายบาย